โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับโคเวนทรีซิตี้ครับอันดับ ยี่สิบเอ็ด เปิดบ้านเจอกับเบอร์มิงแฮมอันดับ สิบเจ็ดโคเวนทรีทีมน้องใหม่เนี่ยมีแค่ แปด คะแนนครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้วัตฟอร์ดมา สองต่อสาม นะครับตัวหลักๆคู่หน้าเป็นมักซิมเบียมูครับเล่นกับไทเลอร์วอลเกอร์ฝั่งของเบอร์มิงแฮมมี สิบสาม แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้บอร์นมัธ หนึ่งต่อสาม นะครับกุนซือเป็นไอตอการันก้าครับตัวหลักๆก็มีเชอร์มี่เบลล่าครับโจนาธานเลโก้นะครับหน้าเป้าเป็นลูคัสจูสโควิกนะครับเจอมาคนล่าสุดคือ เอฟ เอ ครับเมื่อต้นปีนะครับปรากฏว่าเป็นเบอร์มิงแฮมที่ดวลจุดโทษเอาชนะไปได้ครับคือจะว่าไปฟอร์มไม่ดีกันทั้งคู่นะครับแพ้มาสองเกมติดในลีกด้วยกันทั้งคู่ครับอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ดูยกให้ใกล้เคียงสูสีมากนะครับผมยังชอบไปที่ทรงบอลของเบอร์มิงแฮมนะครับคือมองว่าโคเวนทรีนี่ยังเป็นทีมเกรดลีกวันที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับในขณะที่เบอร์มิงแฮมมีผู้เล่นตัวเก่าหลายคนครับดูแล้ววัดใจเบอร์มิงแฮมครับแม้ว่ามาเยือนไม่เสียเปรียบจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยตั้งไว้ก่อนนะครับแล้วลุ้นถึงบุกชนะเก็บสามคะแนนเต็มให้เชียร์เบอร์มิงแฮมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย